โอเคจ้ะทุกคนจ๋า เบิ่ง อุ้ย ตุมุตุมุยเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮามาลุ้นนำกันเลยจ้ะทุกคนจ๋า ว่าน้องจะเน่าไหมเอ่ย ฝนกะฮำเพราะฝนนะจ๊ะ โอ้ย งามๆ จ้ะ พุ้นอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว นี่ดอกหนึ่งจ้า บ่รู้ว่าน้องจะเอาได้หรือเปล่า หมวกไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขารู้สึกว่าที่ใส่ได้จ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะจ๊ะ ไปต่อจ้ะ ทุกคนจ๋า อันนั้นเห็ดอีหยังจ้ะ เฮามาลุ้นนำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เห็ดอะไรคะ บอกแน่ โอ้ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลายจ้ะทุกคนจ๋า เอาไปนำ หมานๆ กระเป๋าเนาะจ้ะเนาะ หมานๆ อันตะกร้าเฮาจ้ะทุกคนจ๋า พุ้นน่ะ โอ้ย งาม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  มีอีกไหมอะ เน่าหรือยัง ปาดขา ปาดโธ่ เบิ่ง เน่าหรือยัง โอ้โห เห็ดผึ้งขาลายจ้ะทุกคน งามๆ จ้ะ ไป ย่าง โอ้ย ทุกคนจ๋าเห็นบ่ ปาดโธ่ โอ้ย งามงามงาม โอ้ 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 มด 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 น้ำ น้ำ มดจ้ะ ปาด โอ้ โอ้ย มด มด โอ้ย มด โอ้ โอ้ งามงาม มุดน้ำ มุดน้ำ พากันไปจังซี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย จะตัดขาก็อยากตัดขา อยากตัดขาก็อยากตัดขาเห็ดนะจ๊ะ นั่นคืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร โอ้ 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 สามดอก สามดอก เอาได้บ่ โอ้ย โอ้ย หัวหลุด เน่าแล้ว เอาแน่ ได้ ได้ โอ้ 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 แนมโอ้พี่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 จ้ะ อู้สองดอกสองดอก โอ้ ฝุ่นดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ไม่รู้ว่าจะเอาได้ไหมดอกนั้นรู้สึกว่าจะเอาได้ไหม นี่ โอ้มันนี่เห็ดผึ่งขาลายแต่ฮะ สองอู้ มันเป็นสองดอกจ้ะทุกคนจ้ะพูนอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะเนาะ งามงาม อุ้ยงาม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  นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้ดอกนี้ได้ดอกนั้นบ่ได้จ้ะทุกคนจ้ะ ไปย่าง ได้ไหมอ่ะ เห็ดผึ่งค่ะเห็ดผึ่ง ได้ได้ได้ โอ้ ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้บ่เอานะจ๊ะเนาะใหญ่โพดเก่ากลับบ้านเก่าแล้วจ้ะ โอ้ย โอ้ พี่ โอ้ยหลบอยู่ โอ้ย ฝนกระหำแซงแซะแซงแซะพี่ดอกหนึ่งปาดโถ พุ่นดอกหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง แม่นแม่นบ่ล่ะเธอ เป็นแห้งๆเป็นน้อยๆกระแดะกระแดะกระแดะจังสิ โอ้ยดอกหนึ่ง โอ้ พูนอยู่ใต้โหดไม้พุ่นจ้ะ วางตะกร้าก่อนนะจ๊ะ ใต้นี่ใต้นี่ โอ้ ไป ย่างไปเบิ่งทั้งพุ่น โอ้ยนี่ก็ไก่เห็ดเบื่อโพด ไก่เห็ดเบื่อ ไม่เป็นไร ไม่ใกล้จนเกินไป โอ้ ไปย่างโอ้ยข้าวเดียวที่เต็มตาแล้วจ้ะ พุ่นดอกนึงจ้ะทุกคนจ้ะ ได้แต่เห็ดผึ่งแดงแต่เฮ้อมันนี่ฮะ หัวหลุด ไปเนี่ย อุ้ยนี่จ้ะทุกคนจ้า อุ้ย อุ้ยตุปุย้อยไงโอ้ โอ้โห ปาดโถ่ ใหญ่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  ไปย่าง โอ้ยใหญ่ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะจ้าทุกคนจ้าปาดโถ่ สองดอก งามจ้ะ โอ้ย พี่ สามดอกจ้ะทุกคนจ้าปาดโถ่ หนึ่ง สอง โอ้สาม โอ้ นะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะโอ้นี่อีกดอก โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ พี่น้องจ้า มันที่จะได้เห็ดแต่เห็ดผึ้งขาลายเหรอจ้ะทุกคนจ้าเบิ่งทรงเนาะจ้ะเนาะ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายอีกแล้ว เห็ดผึ้งขาลายก็จะเก็บ โอ้น่ะ โอ้ยงามงามงาม เจอเห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคนจ้าพุ่นน่ะปาดโถ่ เห็ดผึ้งหวานจ้า นั่นอีกดอกหนึ่งเฮ้ย เจอแต่เห็ดผึ้งขาลายหลายบัดนี้เจอเห็ดผึ้งหวานเป็น จังไดบุนี่จ้ะ บ่ชินตาคือไดบุเนี่ย โอ้ งามงามงาม ไปย่าง นี่บ่ละเธอ ทุกคนจ๋าเบิ่งอีหยังนี่ปาดโถ่ ปาดเห็ดผึ้งเหลืองจ้ะทุกคนจ๋าเห็ดเหลืองเนาะจ้ะเนาะ มันปูชัดๆจ้ะ งามแท้ งามแท้เธอ โอ้ย เป็นพวงเลยจ้ะ จุ่มนี่เนาะจ้ะเนาะ งวย โอ้ โห จุปาก ปาดเถอะ ใหญ่ๆโตๆงามๆ ยุงเห็ด ไป ย่างไปเบิ่งอีกดูจ้ะเพื่อมี ปาดโถ บุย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  ปาดโถทุกคนจ๋าเบิ่งปาดเห็ดมันปูตายน้ำ พุ่นน่ะ ปุ้ย จังซี่มันต้องเก็บจ้ะทุกคนจ๋าไป เก็บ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  อุ้ยงามจ้ะ ยุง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  โอ้ย ตากน้ำโอ้ เห็ดแช่น้ำเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ งามงามจ้ะ โอ้นี่ดอกนึง นี่สองดอกจ้ะทุกคนจ้ะนะปุ้ยแช่น้ำจนว่า เหยียบมันนั่น แดะ โอ้ยงามงาม มีดอก มีอีกวะ หันทางนี้หันทางนี้ หันทางนี้จ้า โอ้ มาคุณ ปาดโถ พวกเธอแช่น้ำเธอตอนเดือดตูนไปที่พาไปตากแดดอยู่บ้าน ตากห่มอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ เก็บเป็นสี่ก่อน ขอทำความสะอาดที่บ้านนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า ฝนแฉะจ้ะ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยตีน บาทา บาทาใหญ่ใหญ่ วางกล่องบ่ได้เด้อจ้ะเธอเด้อ ทุกคนจ๋าสาวน้อยเลยนุ่ง อันวางกล่องบ่ได้จ้ะ แฉะ ไปยัง นี่บ่ โอ้ยยุงก็กวนพ่อยุง หมดแล้วมั้งไปโอ้ฝุ่นอีกกอหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะฝุ่นอีก นี่เยอะนึงนะจ๊ะเนาะ งาม โอ้ย ไปจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในนะ พี่น้องจ๋าเบิ่ง โอ้ แฉะแล้ว เบิ่งเห็ดมัน เห็ดเหลืองไหมจ้ะ เต็มอะยะเลยจ้ะทุกคนจ๋า โอ้ย บ่เก็บก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย น้อยๆ แน่ๆ จังซี่ สาวน้อยก็จะเก็บไว้จ้ะ บ่เอาไปนำดอกจ้ะ อาทิตย์หน้าค่อยกลับมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่หมดซะก่อนจ้ะทุกคนจ๋า พุ้นน่ะ เห็ด สะออนเห็ดเนาะจ้ะเนาะ บ่เอาไปนำก็บ่ได้จ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่านั่นฝนตกแล้วมันเสียจ้ะ ไป ย่างต่อจ้ะทุกคนจ๋า ปาดโธ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปาดโธ่ ปาดโธ่ โอ้ย เบิ่ง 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 ปาด พุ้น ไปฮอดพุ้นเลยจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดแม่ เห็ด เมื่อย เห็ดแม่จ้ะ ปาดโธ่ เห็ดเหลืองจ้ะ ปาดโธ่ พุ้นน่ะ แปลว่าบ่มีคนเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ แฉะโพดจ้ะ เลยบ่มีคนเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่านั่นฝนมันตกบ่ยอมเซาจักเทื่อจ้ะ ถ้าที่ให้ฝนหยุดแล้วก็ โอ้ย มันบ่ได้ดอกจ้ะทุกคนจ้ะ ฝนตกจังซี่ต้องเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย โอ้ย ของคนเก็บเห็ด อีชิม เอ๊ะ ไป ย่างจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ย เจอเห็ดผึ้งขาลายจ้ะทุกคนจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ด ไป ย่าง โอ้ย สองดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ สองดอกเข่งๆ เลย ป๊าด สามดอก สามดอกจ้ะ พุ้นดอกหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ป๊าดโธ่ เอาดอกไม้ก่อน แงะ โอ้ โอ้ โอ้โห ดอกใหญ่มาก นำดาบ โอ้ย หักจ้อย หักแล้ว หักแล้ว โอ้ย งาม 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 อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ขา ขา โอ้ย ไปย่าง โอ้ย ทุกคนจ๋าพุ้นนะ มุน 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 วางไว้นี่ วางไว้นี่ มุน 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 โอ้ย บ่เอาก็สิบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มีตั้งแต่เห็ดเผิ้งขาลาย แต่อยู่ในตะกร้าสาวเหลือน้อยเนี่ย เต็มอะยะเลย งามงาม ไป ย่างต่อจ้ะ โอ้ย พูน เห็ดเผิ้งขาลาย เออ โอ้ย เห็ดเผิ้งขาลายว่าซั่นว่า เห็ดเผิ้งหวานจ้ะทุกคนจ๋า เก็บเห็ดเผิ้งขาลายเลย ก็เลยลืมอันชื่ออันเห็ดเผิ้งหวานไปเสยเลยเนาะจ้ะเนาะ เห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งสองดอกนะจ๊ะ แนมดีๆก่อน เห็ดเผิ้งจ้า พุ้นนะ แช่น้ำ โอ้ย แช่น้ำอยู่ ก็โอเคจ้ะทุกคนจ๋า ไปเบิ่งดอกนั่นสิ โอ้ย ไม่ค่อยได้เจอเนาะจ้ะเนาะ ไม่ค่อยได้เจอเห็ดผึ้งจ้ะ เจอแต่เห็ดผึ้งลาย ปาดโธ่ ผู้ แช่น้ำ เออ เออ ยุง ปาด พุ้นน่ะ อุ้ย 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 นะ ต้องเก็บจ้ะทุกคนจ้ะ บ่เก็บบ่ได้ดอกจ้ะ บ่เก็บก็ตายน้ำซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ ไป เก็บจ้ะ เก็บ เก็บทีละดอก โอ้ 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 วางดีๆ วางดีๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แฉะน้ำนะ โอ้ย เห็ดใหญ่คือสิบ่ได้ดอกจ้ะ ถ้าเห็ดน้อยอันเคิ่งตาแล้ว เห็ดใหญ่นี่ยากจ้ะทุกคนจ้ะ ทับกันแบนเละ งามจ้ะ โอ้ย ดอกนี่ ยุง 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 ดอกแต่ละดอก อลังการงานโพดโพ แช่น้ำ แช่น้ำจนว่าที่ตายแล้วจ้ะทุกคนจ๋า เบิ่ง โอ้ย พุ่น ไปพุ่น ยุง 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 โอ้ย อยากเอาไปขายเด้ ขายผู้ใดสิมาซื้อน้อยนี่เนาะ ร้านค้าติหึ บ่ขายจ้ะทุกคนจ้า นะ ผู้ใหญ่ เละน้ำ เละน้ำ นี่ หนักแล้ว หนักแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเต็มตา ไปจ้ะ ทุกคนจ้า ดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ โอ้โห ยุง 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 ยุงไห้ ยุงไห้ โอ้ย พุ้น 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 โอ้ย อยู่ข้างกันนี่แหละจ้ะทุกคนจ้า โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ ฉันหนักนะเนี่ย แต่ฉันจะเอาเธอไปด้วย แช่น้ำอีกแล้วเหรอพวกเธอ เห็ดแช่น้ำจ้ะทุกคนจ้า หนักโพดโพเนาะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดบ่สะอาดเด้อจ้ะเนาะ เก็บเห็ดบ่สะอาดจ้ะ ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้า โอ้ย ดอกนี่ สองดอกนี่ ไป ไปต่อ ทางนี้ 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 อื้อหือ ได้โพด ได้โพ ได้น้ำ เธอ อื้อหือ ถ้ามาบ่เห็นนี่เน่าเด้นี่ เธอนี่ เน่า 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 อื้อหือ นะ ทุกคนจ้า ก้มหัวก้มท้ายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ นี่ผงอีก โอ้ย ดอกงามๆ ดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย งาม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  โอ้ย ยุงกับยุง โอ้ย ยุง ยุงโพดโพ ไป ย่าง ยุง ยุง